อะไรอ่ะ
เขาขอคุยกับแป๊บนึงแบบเร็ว
ได้
อ๋อเหรอ เป็นไงจ๊ะ ฮะ
ไปขยายขยายความเป็นแฟนกันประตูไปที่ไหนก็กังกรคอปเตอร์กังกรหมดเลยครับหวานได้ไปหมด
อ๋อ ไม่งงจังเลยอ่ะ
งงอ่ะ
ๆงงเลย
แล้วเฟิร์สอยู่ไหนอะแก
เปิดหายไหนยังไม่รู้
แต่อยู่ด้วยกันแหละดูออก
ไป
เธอ ใครจะโป๊ะเหมือนเธอที่รัก เนาะใครจะโป๊ะเหมือนเธอ
เย้
ใกล้แล้วของเราหนึ่งทุ่มเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ชีจะจะเชิญเราตั้งแต่หกโมงอะ
เธอฉันงงอ่ะ
เหรอ รู้เลยว่าแม่ ดูเลยก็ไม่ดูสกิปเกตเอฟ
ตายเฮ้ยคู่นี้คู่ไหนเขาว่าคู่นี้คู่ไหนเนี่ย
เธอเธอเธอเฟิร์สอยากขึ้นมาด้วยแป๊บหนึ่ง อ่ะให้เชิญก่อน เธอฉันยังไม่เจออูพีเลยอ่ะอูพีเข้ามาหรือยังอ่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว ไม่เห็นใครมาเลย
เออฉันไม่เห็นใครมาเลย
อายยอนซีโอ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับคนมีคู่ทั้งหมดเลยค่ะดิฉันเป็นคนเดียวนะคะณตอนนี้นะที่ไม่มีคู่เลยนะคะประกาศหาคู่ได้เลยค่ะณตอนนี้ใครว่างเรียนเชิญทางนี้ได้เลยนะคะที่รัก
กำแพงขาวหนึ่ง ก็อยู่ด้วยกันครับ
เปล่า
เอ้ยโอ้โห
หรอ
ก็ดูอะเมื่อกี้ พี่เรียนการแสดงมาน้องพี่ดูออก
ด่าด่า
เธอ
เธอก็บอกว่าพี่ทำมาก่อนน้องพี่ดูออกอย่างนี้
ใช่ เธอก็
อะไร
เธอเข้าใจไหมว่า แม็กนัทก็อยู่ด้วยกันกังกรก็อยู่ด้วยกัน และพอรู้เฟิร์สจะไม่อยู่ด้วยกันได้ยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเพิ่งอยู่ด้วยกันที่รัก
ใช่
อ่ะเอาเลย
ไม่ก็ไปทำงานแล้วก็แยกย้าย
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
ทุกคนคะต้องตัวลาไปก่อนสงสารอีกคู่หนึ่งเขาที่รัก
ได้ได้
บายบายแวะมาแซวเฉย
แล้วเจอกัน baby
ครับบุย
บาย
ต้องออก สองเพลง ออกสองเพลง